สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ นะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ แนวทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนาออกหกศูนย์หนึ่งเลขล่างสี่หกพี่น้องนะครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่ต่างๆพี่น้องที่เพิ่นพร้อมที่สิเอาแนวทางให้พี่ให้น้อง มาเบิ่งแต่เนิ่นๆพี่น้องบ่ต้องรอช้าบ่ต้องท่าบ่ต้องจิกบ่ต้องกักพี่น้องนะครับ ออกไปสู้ไปสู่ไปส้นพี่น้อง เอาไปฝากพี่ตอนน้องให้ได้เพราะว่าสิใกล้ปีใหม่แล้ว เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่สอนพี่น้อง เบิ่งย้อนหลังปู่สอนพี่น้อง ย้อนหลังปู่สอนพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพี่น้องวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สอน วิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งพี่น้องมาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งพี่น้อง มาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งพี่น้องนะครับจับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดและหนึ่งหกพี่น้องเข้าศูนย์หนึ่ง พี่น้อง นะครับ ตรงๆเลยพี่น้องเข้าศูนย์หนึ่ง ตรงๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกอาจารย์หนึ่งบ่ธรรมดาสำหรับปู่สอนกะพึ่งเข่าลุ่มๆดอนๆนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังสำหรับปู่เพิ่นกะมีกำลังใจสู่กันต่อไปคือเก่าพี่น้องนะครับเอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสัญญาคือสัญญาพี่น้องเพราะว่าสัญญาว่าสิให้พี่ให้น้องได้ผู้ละแสนกลับบ้านกับซองปีใหม่เพิ่นก็ต้องสู่เพิ่นก็ต้อง ทำตามพี่น้องนะครับ วันที่สิบแปดพี่น้องนะครับ วันที่สิบแปดพี่น้อง วันที่ วันที่สิบแปด ธันวา สองห้า หก เจ็ดพี่น้องนะครับลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ ลาว พัฒนา ปู่สอน นะครับ ปู่สอนนี่เราก็เก่งอยู่พี่น้องเก่งคือกันล่ะครับ ช่วงนี้เพิ่งเราเพิ่งเพิ่งมาเข่านี่พี่น้องเข่าศูนย์หนึ่งตรงๆนี่พี่น้องนะครับ ช่วงหลังมากก็ลุ่มๆดอนๆพี่น้องนะครับแนวทางเธอจะจับจุดได้บ่ธรรมดาพี่น้องอ่าวิ่งบนล่าง นะครับ แนวทางเก่งทุกสำนักครับผม นะครับ แก้ขึ้นให้ได้เบิดแหละพี่น้องนะครับ สำนักใดก็แก้ขึ้นให้ได้เบิดพี่น้องก็จะดีมั่นใจเด้ นะครับเก่งแนวทางลาวเพิ่นเก่งอีดี ลาวพัฒนาปู่สอน ปู่สอนวิ่ง เอาพี่น้องวิ่งสอง สองกับแปดเอามา พี่น้องมักกะจัดขัดกับพานพี่น้องแนวทางมีเขามีรถได้บ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดทราบ นะครับ มานะครับ บ่มีผู้ใดรู้ได้ทราบได้ดอกนอกจาก แนวทางออกแล้ว ถึงจะรู้แม้กระทั่งหกตัว นะพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับมาเบิ่งปู่สอนจับคู่พี่น้องปู่สอนจับคู่เด้อ ปู่สอนจับคู่อะไรพี่น้องนะครับ สอง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด นี่คือแนวทางปู่สอนจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดเด้อขัดกะผ่านบ่ว่ากันนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอนะครับเนาะนะครับมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทาง คือว่านั่นแหละพี่น้อง มันบ่แม่นเลขล็อกไว้เพราะจะได้กินง่ายๆปานนั้นสูตรเพิ่นมาเข้าจังค่อยได้เงินสูตรบ่เข้าก็คือบ่ได้เด้พี่น้องนะครับแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนี่ย สูตรใครและสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะก้าวไกลกันบ่ได้นะครับสูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรเพิ่นก็เก่งล่ะเพิ่นก็ปล่อยออกมาถ้าบ่เก่งก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องอยู่นำช่องพ่อใจดีบ่ได้พ่อใจดีเอาคุณภาพ นะครับเอาคุณภาพ เอาพี่น้องเนาะเอาคุณภาพให้พี่ให้น้องได้เน้นๆกันนะครับมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองของปู่สอนเนาะจับคู่ให้พี่ให้น้องคืออะไรเนาะ ชุดที่สองปู่สอนนะครับ แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้า นี่คือแนวทางปู่สอนที่เอามาให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับ ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเด้อนะครับ แนวทาง ของ ปู่สอนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องมักกะจัดอะพี่น้องขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางเข้ารุดได้ ทุกอย่างนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่สอนไว้พี่น้องแคปหน้าจอปู่สอนไว้เด้อ นะครับวันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างสองกับแปดพี่น้องจับคู่สองหกเออสองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดและแปดเก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนกันหลายๆพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องเทื่อสิได้มาหาพี่หาน้องมาฝากพี่ตอนน้องหนึ่งนั่งเฮ็ดนอนเฮ็ด ทั้งเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เสียเวลาหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเพื่อต้องการให้พี่ให้น้องเพราะว่าลั่นวาจาไปแล้วทุกสำนักทุกอาจารย์ให้พี่น้องต้องมีเงินแสนกลับบ้านทุกคนนะครับกลับไปหาพี่หาน้องกลับไปกินไปอยากกลับไปม่วนไปซืนนะครับกลับไปสามัคคีตุ้มโฮมกันพี่น้องขอพี่น้องสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง กับคำเว้าของปู่ได้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องฝากปู่สอนไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ